ถ้ามันถึงคราวที่พี่อ่ะต้องเป็นอะไรไปแล้วก็ ขอให้น้องคนนี้แหละได้ปิดชีพพี่เองอ่ะ ลาก่อน
อยู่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 
อ๋อโอเค อันนี้ดีละดีละไม่เล่นละไม่ทำท่าพิลึกพิลั่นละอันนี้ดีละดีละไม่เล่นละไม่ทำท่าพิลึกพิลั่นละ
จบ เอามึงเล่นเฮียเนี่ยไอ้สัตว์
มันก็ผิดพลาดกันได้เนาะคนเราอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียโคตรอ่อนเลยสัตว์
เออ
ไอ้เฮียทำเป็นยืนหัวแข็งไอ้สัตว์มึงไม่รู้จักแบบนี้หรอไม่รู้จักท่านี้หรอกระบวนท่านี้
อืม
เรียกสัตวแพทย์มาชุบมันดิ
ให้ดีกว่าฟรีนะ
มาถ้ามึงชนะกูสามศูนย์เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปฝึกมาใหม่
ได้ไปฝึกสมใจนะ ฮัลโหลพี่ชาย พี่
ไอ้ตีว่าไง
พี่พี่คือน้องไปคำนวณมาแล้วพี่
เออ
คำนวณว่า
อ่า
สวัสดีครับอาตี
ค่า ค่าเกรดที่พี่จะต้องเสีย คือสี่ล้านพี่
อันนี้ผม
นักนักเรียน
ไม่ใช่ห้าแสนพี่
นักเรียนตำรวจครับนักเรียน
นักเรียนนักเรียนฝึกหัด
ใช่
ตำรวจ
อ้าวก็มันบอกไอ้ครูพิงค์บอกว่าสองพันห้าร้อยใบใบละสองร้อย
ใบละสองร้อยแต้มแต่ ขายกันอะใบละสองพันสองสองพันห้า
เออแค่นั้นเอง ไม่ซีเรียสที่อะไรแค่นี้
พี่จะเอาไหมล่ะน้องดันให้พี่ได้พี่ชายแต่มันก็
ก็ต้องเอาเด็กกูจะตีบวกแปดไอ้สัส
สี่ล้านนะพี่ พี่เลิฟ
อันแล้วเป็นที่อะไรอ่ะ
สี่ล้านมันเยอะมากเลยนะพี่ อ่ะได้
ไถ่ไอ้พันไก่อาร์ตมาสักสองสามล้านก็ได้ไม่ยากหรอก
อ่า พี่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ไหน
อยู่กาลาด
เดี๋ยวไปรับโอเค
รีลอดอยู่
โอเค
อืม
เฮ้ย พี่กูไอสัตว์อยากตีบวกไง กูก็ไม่เคยขัด อ่ะมาพี่สี่ล้านใช่ไหม อ่ะเอาตังตีไป กับพี่อ่ะ น้องเต็มร้อยถึงน้องจะเหลือน้อยแต่น้องก็ให้พี่เต็มร้อยเสมอ พี่เรียกอะไร โดนพี่ โดน ถ้ามันถึงคราวที่พี่อ่ะต้องเป็นอะไรไปแล้วก็ ขอให้น้องคนนี้แหละได้ปิดชีพพี่เองอ่ะ ลาก่อน
อยู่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 
อ๋อโอเค
มึงจะลองเจอไม้บวกเจ็ดกูหน่อยปะไล่สัตว์
พี่สมัยน้องน้องลอกน้องรู้แล้วมามา มามามา
หรือมึงอยากจะโดนปืนบวกยี่สิบกูอะไรเฮีย
มา มาไม้มารู้ละทิกตีไงอะ บ้านี่ไง เปิดก่อนด้วย โอเค อืมโอ้โอ้ โหเต็มหัวไม่ตายเฉยงง โอเค
ไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่ได้เก่งอ่ะไอ้สัตว์
โอเค มันกดไม่ติดไว้ทุกคน สองในสามสองในสาม
มาเหอะ
เฮ้ยมันกดไม่ติดวะ อะไร ตะตึงตึงตะตึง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 ตะตึงตึงตะตึงตึงตึงสามในห้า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 
ไม้มันมีไว้ทำอะไรไว้กันหมาเหรอไอ้สัตว์ ไม้มีไว้กันหมาเหรอไอ้เหี้ย
สามในห้าสามในห้าสามในห้าสองศูนย์ละ อันนี้ดีละดีดีละไม่เล่นละไม่ทำท่าพิลึกพิลั่นละอันนี้ดีละดีดีละไม่เล่นละไม่ทำท่าพิลึกพิลั่นละ
จบ มึงนี่แม่งโง่
ที่เผลอ
จริงๆเลยว่ะเล่นอย่างเงี้ย
ชนะที่เผลอก็แล้วแต่ก็เผลออยู่
เผลออะไรไอ้มึงวิ่งเข้ามากูก็ตีไง
วิ่งอะไรยังไม่เริ่มเลยยังไม่เริ่มเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มแล้วบอกเริ่มแล้วบอกอ่ะอ่ะสองศูนย์อยู่อ่ะเริ่มแล้วบอกเริ่มแล้วบอกอ่ะอ่ะ
เออ ยังไม่ได้ตีพี่เลย มามามาเริ่ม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  ไม้รออ่ะไม้รออ่ะแค่นั้นแหละดูจากทรงแล้วอ่ะ
เปิดให้ได้เสมอ เอามึงเล่นเฮียเนี่ยไอ้สัตว์
มันก็ผิดพลาดกันได้เนาะคนเราอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียโคตรอ่อนเลยสัตว์
เออ แล้วดูดิดูดิ ดูดิ ไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งตัวเลย หืมหืม โอเค
พี่ตี๋ไม่ไหว
เอาเอดีกูหมดแล้วไอ้เฮีย เอดีกูหมดแล้วให้กูพาไปโรงพยาบาลปะขอพูดมาดิ ให้กูพาไปโรงพยาบาลปะ
พาไปโรงพยาบาลดิพี่ พาไปโรงพยาบาล
กดอุ้มทำไงวะกดอุ้มทำไง
ใช้เปรย์ดิ
ครับ
เดี๋ยวผมห่อให้พี่
เปกูไม่มีอ่ะ
เอาหมอมาแล้ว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 
หมอครับตำรวจเป็นลมครับช่วยตัวเองหลายรอบจัดเป็นลม
ทำไมพี่โดนแต่ไม้เดียวอะพี่
หมอมึงชุบดิสัตว์
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
เอ้าขอโทษครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นเขตครับขอโทษด้วยครับ
กูผบตรสูงสุดนะไอ้หมอกูสั่งปรับเงินเดือนมึงนะ
ผบตรสูงสุดไอ้เหี้ยฝีมืออย่างกากปากอย่างเก่งไอ้สัส
ขอโทษด้วยครับ
เขาล็อกครับเดี๋ยวนี้ผบตรเขาไม่มาลงมือเล่นอะไรงี้เองหรอกหมอเลยไป
หมอ
ฉีดยาด้วยหมอ
หมอกระเป๋าหนึ่งหนึ่งสองสามครับ
ฉีดยาด้วยดูยศที่หลังกูไอ้แก้ว
ได้ครับ
พี่เอาไงเนี่ยพี่จะเติมพี่เอาเกรดจริงๆหรอสี่ล้านเลยนะพี่พี่ชาย
สี่ล้านแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะตีอีกก็หมดเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะพี่เงินสี่ล้านเนี่ยเขาหากันให้ควักเลยนะพี่
มันก็แค่อีกบวกอีกแค่หนึ่งเอง
<laughs> พี่ตีบอกเจ็บไปกี่ทีพี่บอกน้องสิ
สาม
ฮะ
สามที
เอาดี
จริง นึกว่าจะไปต่อไม้ให้ยาวด้วยบวกสิบสองอ่ะ
ๆแต่น้องไม่แต่นี้น้องไม่เก่งไม้แล้วไงน้องไปเก่งมีดแล้วไงเลยแบบเออให้พี่ไป
ไม่เก่งแปลว่าเคยเก่งอ่ะไม่ใช่อ่ะทรงไม่ไม่เคยเก่งอ่ะ
ไม่เคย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 เก่งอยู่แล้วเก่งกว่าอยู่แล้ว อันนี้ลองโดนมีดมาละโดนโดนมีดมาละมาโดนมีดมา
เก่งกว่าจากไหนอ่ะ กูเล่นไม่เป็นและกูก็ไม่มีด้วยมีดอ่ะ
ไม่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 พี่ใช้ไม้ไงเดี๋ยวเล่นมีดให้ดู ว่าจะชนะยังไงอะ
กูไม่มีไอดีแล้วมึงเอามาเลยเพราะมึงตายแน่
เออ
เข้าใจปะ
วินเดียวนะชนะคือชนะหมดทุกอย่างต่อให้พี่จะแพ้อะไรมาถือว่าน้องชนะหมดทุกอย่าง โอเคนะ ใส่เกาะเลย จบ ชนะหมดทุกอย่าง
นี่ไง บรรยากาศดีนี่
พี่โอมชุบคนแก่ดีครับพี่
มามา
เขาข้อเข่าเสื่อมหมดละ คนละรุ่นแค่นั้น
ไหวปะเนี่ย
คนละรุ่นคนละเชิงเลย เลือดไม่ลดอ่ะไม่เสียเลือดอ่ะสักหยด พี่จะคิดเอา
โอ้โหเห็นซอฟก็บ่อย
ชนะคือชนะแล้วนะ
ที่เพนเพนกูหมดไอ้สัตว์
อ่าเรียกอะไร
ชนะคือชนะแล้วนะ จบ
ขอห้าอันเดี๋ยวกูฆ่ามันเอง มาดิ ไอ้เหี้ยสองในสามดิไอ้สัตว์มาดิ
อะไรแพ้แล้วอ่ะ แพ้แล้วอ่ะโอเคสองศูนย์นี่จบแล้วนะสองศูนย์นี่จบเลยนะ
จะเอาสองในสาม สองในสามหรือสามในห้าให้มึงเลือก
สองเอาสองศูนย์ก็จบเลยนำแล้วด้วย
ไม่มีเกาะไงพี่ตูนไม่มีเกาะพี่ตูนใส่เกาะดิเออ
จะจบละ
แพ้ได้ไงเนี่ย สวย
เฮ้ย
สวย หมุนหมุนเออ
เดี๋ยวไปที
สวยสวยเออ
ตัวบั๊ก
ติดติดตันนะติดติดตัน
ไอ้เหี้ยทำไปยืนหัวแข็งไอ้สัตว์มึงไม่รู้จักแบบนี้หรอไม่รู้จักท่านี้หรอกระบวนท่านี้
อืม
เรียกสัตวแพทย์มาชุบมันดิ
เล่นกันแต่เปลืองกูอีก
ตัวตัวพี่มันติดตันครับมันกด
แค่นี้มึงบ่นไหนสัตว์ฮะ
เอา
อะไรไม่ได้
พี่กับผมก็ได้นะจริงๆอ่ะ
อ้าวแล้วมึงชุบ
โอเค
เอา
กูด้วยเรื่องของเรื่องอะ
ดูปิดคนอีก
แล้วจะมาขวางทำเพื่อเนี่ยเอา
เรื่องเรื่องชุบกูด้วยสัตว์
ไอ้สิเอา
ทำไมไหวสัตว์ตัวพี่มันขยับไม่ได้
หมอก็ยืนอย่างนี้ไม่ให้หมอชุบเนาะ รวยโคตรรวยธนาคารอะ
เอาแล้วหมอไม่ชุบวะเอา
ธนาคารโคตรรวยตีเองแล้วก็ชุบ
หนึ่งหนึ่งนะเหลือ
มันเหลือนะ
เท่านะหนึ่งเท่านะ
วินสุดท้ายนะเหลือวินสุดท้ายนะ
ได้ดิ
ได้ดิ ตะกี้ตัวมันสตันมันโมโหแต่ไม่อยากอ้างหรอกแต่ตัวมันติดมันขยับไม่ได้มันแทงไม่ได้เลย
ตายคือตายอ่ะตายคือตาย
มันแทงไม่ได้เลย
โดนละอย่างนี้โดนละ
ไปจบ
ไอ้เหี้ยก็ไม่เคาน์เตอร์วะ
จบ จบเจ้าไม่เล้าหรือ
เราคนเรา
หมอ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 
จบเจ้าไม่เล้าหรือแล้วกันแค่นั้นแหละรู้รู้กันวงนอกรู้ใจ
นี่ครับนี่ครับ
วงในรู้มือ
ไม่ได้อะครับพี่ชัย
เรียกเรียกหมอได้ไหมครับ
กดกดกดคิดได้เลยครับ
เรียก
หมอ
ทำไมมึง
ครับเรียก
หมอไม่ได้เข้าวอครับ
ชุบไม่ได้มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรมึงชุบไม่ได้
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมแคสครับพี่มันใช้
กูปบตรสูงสุดไอ้สัตว์
มันมันมันใช้คำสั่งไม่ได้ครับ
เวง
เออมันก็เอาของหลวงทุบสิวะ
ถ้าไม่ตอมอ
นี่ของหลวงของเวงเอ้าเออวะ
ใช่ของหลวงอะ
เออ แต่พี่ตูนไม่ไหวเนี่ย
ตุนโดนหลัง
เออไม่เคาน์เตอร์โดนอนิเมะ
พลาดไอ้เหี้ย
จบจบจบแล้วจบ
เฉยเลย
สามในห้าสามในห้าสามในห้า
แล้ว อะไรสัตว์เนี่ยฮะอะไรจบแล้วจบแล้วของหมดของหมดยาทุกอย่างหมด
สี่ศูนย์ไอ้สัตว์
ของหมดยาหมด ทุกอย่างหมด
กูกลัวเหรอ
เขาอย่างของหมดแล้ว ของหมดแล้ว
ไอ้กลัวแค่นั้นอีกวินเดียวมึงก็ไม่ไหวกับกูเหรออีกวินเดียวอ่ะ
ของหมดแล้วอะไรขออีกวินอีกตั้งสองวิน
ก็สามในห้าไงแล้วมึงเพิ่งสองหนึ่งไง
ยาชุบมันหมดแล้วเนี่ย
ตีไม่ไม่ไม้เขาไม้กับเขาไปไม้เขาไป
ไม่เอาไม้ไม้
ไม้มันสู้กูไม่ไหวเมื่อกี้โดนกูไปสี่ศูนย์คราวที่แล้วก็สิบหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม้มันบั๊กไม้โอ้มันบั๊ก ไม้มันบั๊กตะกี้ไม้มันบั๊กอะไรสิบต่อเก้าขอร้อง
สิบหนึ่ง
ไม่บักคืออะไรวะ
สิบต่อเก้า
ไอ้ตีไม่แตกไง
สิบต่อเก้าก็เหี้ยแล้วสิบหนึ่งไอ้สัส
ไม่บักเป็นอะไร
ตีตีตีไม่เป็นไรไม้เบสผมว่าเป็นไม้เบสกับไม้ภูมันสู้สู้ไม่ได้ตอนนี้ไม้เบสมันถูกปรับ
มันไม่ได้บั๊กมันกระจอกไอ้เหี้ย กระจอกคือกระจอกไอ้สัส
พี่โอมพี่โอมเจอเจอหน่อยด้วยหน่อยอะพี่โอม
มันเขาขาวด้วย มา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 
ไอโอมไม่ไหวอะกูดิ
มามามา
อ่าเอาเอาอ่ะพี่โอมจัดให้เขาหน่อยเขาได้เงียบ
ผมไม่ใส่ก่อด้วย
เออเอาเขาได้เงียบจบจบเลยพี่โอมขอไม้เดียวอะ นั่นแหละจบ จบ
มาเดียวจริง
จบขอไม้เดียวให้รู้เรื่องแล้วก็พอจะได้เลิกซ่า คุณพี่ไม่ใช้เงินทั้งสี่ล้านจริงหรอ
โค้ชฟาล็อตผมอุตส่าห์จะให้พี่เข้ามาเล่นกับเอเซฟ
ก็วันละสองพันห้า
แทนผม
โอ้
จะเบรกไหวไหมเนี่ย
พันเราเอาตีลองคูณนะ
โอ้ รอกัญชามันดีกว่าเอ้ยเออพี่ตุล
พันห้าร้อยใบ สามล้านเจ็ดอะ
กูยังไม่ได้บอกว่าเริ่มเลย
รอกัญชาเดือนหน้าพี่ตุลรอกัญชาเดือนหน้าโอ้ยอย่าอ้างคำนี้เออ
อ๋อ
กูยังไม่
ขอร้องอ้างไปแล้วคำนี้
กูยังไม่ได้บอกว่าเริ่มเลยนี่เป็นข้ออ้างของหมาตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
พี่ พี่ขอร้อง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 
เอาใหม่ไปสัตว์เอาใหม่
ขอร้องโดนไม้เดียวตายแล้วก็จบดิ
มาเนี่ยวินเดียววินเดียววินเดียวเอา
อ่าอ่าอ่าวินสุดท้ายนะวินสุดท้ายนะอ่ะ
มามา เริ่มเลยปะเนี่ย
เริ่มเลยเริ่ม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 
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มเริ่ม ขอไม้เดียวไปพี่อมไหม ถ้าพี่โอมไม่เจ๋งจริงเขาไม่อยู่ เจ เค หรอกจำไว้ เนี่ยจบ บอกแค่นั้น ถ้าเขาไม่เจ๋งจริงอ่ะเขาไม่ยืนจนจุดสูงสุดอยู่ตลอดเวลาหรอกพี่โอม ใช่ไหมพี่
จริง แต่ผมแก่น้อยกว่าพี่เนี่ยพี่ยังไม่ไหวเลย
โธ่ดูดิดูดิ
ไอ้เหี้ยไม้กูบักปะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละอารมณ์เดียวกันพี่ตูนพี่ตูนเดี๋ยวรอรอ
เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์ยังไม่จบ
เดี๋ยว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 กาชามาเดือนหน้าน้องเติมกาชาแล้วเดี๋ยวเอามาดันให้ดีกว่าฟรีนะ
มาถ้ามึงชนะกูสามศูนย์เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปฝึกมาใหม่
<laughs> หูดับไปแล้วหูดับไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไล่ดูก่อน
มาถ้ามึงชนะกูสามศูนย์เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปฝึกมาใหม่
ให้ดีกว่าฟรีนะ
ให้เขาไม้เดียวเลยได้หยุดเลยอะ
หมดแล้วนะชุบผมหมดแล้วนะ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูไปฝึกมามาได้ไปฝึกสมใจแล้ว
อุ้ยทุบไงพี่
พี่มาจี
เป็นตัวได้ฝึกสมใจแล้ว
เนี่ย